สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมกับผมจิ๊บ SakuraNene กันอีกเช่นเคยครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกมบังโดรินะครับ BanG Dream! Girls Band Party เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น กับการรีวิว Events ใหม่เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับสำหรับ Events ในครั้งนี้นะฮะจะเป็น Events ผสมนะแล้วก็เอาใจสาวๆนะครับนะทำไมถึงผมต้องพูดว่าเอาใจเหล่าสาวๆ เพราะว่า Events นี้จะเป็น Events นะฮะ เกี่ยวกับตัวละครสาวหล่อนะฮะนะก็คือแบบตัวละครผู้หญิงที่หน้าตาหล่อเหลาเหมือนผู้ชายนะครับนะเพราะว่า ในเรื่องใน Events ในครั้งนี้นะครับก็คือคาโอรุนะฮะนะชวนเหล่าสาวๆสาวหล่อนี่แหละทั้งหลายนะฮะทั้งมัสคิงเอยโทโมเอะเอยเลเอยแล้วก็จะมีทางด้านของอ่ายุยนะครับยาชิโอยุยเนาะแล้วก็รวมถึงตัวเธอด้วยก็คือทางด้านของคาโอรุนะฮะมาเปิดคาเฟ่ด้วยกันนะครับนะบนเรือสำราญหรูเนาะก็เรียกง่ายๆว่าเป็นคาเล่เอ้ยคาเฟ่สาวหล่อนะครับนะก็ Events ในครั้งนี้ก็เนี่ยแหละครับก็จะเอาใจสาวๆหน่อยเนาะโอเคแต่ก่อนที่เราจะพูดถึง Events กันนะก็ Events เนี่ยเป็น Events ที่ถือว่ามันเหมือนเป็นการเรียกน้ำจิ้มอ่ะเพราะว่า Events ต่อไป Events ครั้งหน้าเนี่ย อันเนี้ยของใหญ่แล้วนะครับก็คือเป็น Events ใหญ่แล้วแหละเพราะว่าจะเป็น Events ฉลองครบรอบห้าปีเกมบังโดรินะครับเพราะว่า Events เนี่ยที่ผมกำลังจะรีวิวเนี่ยมันจะจบวันที่สิบกุมภาพันธ์นะครับนะระยะเวลา Events ทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดวันแล้วก็พักหนึ่งวันพอมาถึงวันที่สิบสองนะสิบสองมีนาคมก็จะเป็นวันฉลองครบรอบห้าปีของบังโดรินะฮะพร้อมกับ Events ใหม่เลยนะก็ผมได้ดูปฏิทินแล้วนะครับนะว่ามันตรงกับวันเสาร์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันอาทิตย์ที่สิบสามนะฮะวันอาทิตย์ที่สิบสามมีนาคมนะฮะเราก็จะมีนัดกันนะครับนะไลฟ์เกมบังโดรินะฮะเล่นยาวๆกันไปครับตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะครับนะแล้วก็พูดคุยกับเหล่าเพื่อนๆใน Discord อีกด้วยนะฮะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมตัวรับแรงกระแทกได้เลยนะครับนะวันที่สิบสาม อ่ามีเอ้ยวันที่สิบสามมีนาคมนะครับนะใช่ไหมเออใช่สิบสามมีนาคมเอ้ยเดี๋ยวเออเดี๋ยวผมพูดผิดเมื่อผมดูปฏิทินนั่นมันเดือนกุมภานี่หว่าเริ่มเดือนมีนานี่โอ้ใช่เหมือนกันเหมือนกันนี่หว่า ตรงกันเลยนี่หว่าวันที่สิบสองตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ตรงกับ วันที่สิบสามเออถูกแล้วเนี่ยเนาะ <laughs> เดือนกุมภากับเดือนมีนาวันที่สิบสอง สิบสามเนี่ยตรงกับวันเสาร์กับอาทิตย์พอดีเป๊ะเลยเนาะเออบังเอิญแฮะก็ถือว่าดีแหละครับผมพูดถูกแล้วแหละเนาะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะก็ Events ครบรอบห้าปีเตรียมตัวเตรียมใจและเตรียมเพชรให้ดีเลยนะครับส่วนเพชรของผมยังไม่พร้อมนะฮะยังเก็บได้แค่ สองห หมื่นสองพัน เองเนาะจะจะ สองหมื่นสามพัน แล้วแหละเนาะแต่ว่าเป้าหมายยังไม่ถึงนะฮะของผมต้อง สองหมื่นเจ็ดพัน หรือว่า สองหมื่นเก้าพัน เนาะก็หนทางยังอีกยาวไกลครับนะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับมาเริ่มต้นรีวิวกันดีกว่าครับเริ่มต้นด้วยตู้กาชาปองดีกว่าครับ ก็เพจแปลไทยตอนนี้เขายังไม่ได้แปลนะฮะแต่ว่า skill ใน Events ครั้งนี้เนี่ยก็ผมเดาได้อยู่แล้วครับนะก็น่าจะไม่ผิดพลาดนะฮะนะแต่ตู้นี้อ่าอันนี้ตู้ล่อเพชรนะครับใครสนใจก็สุ่มกันได้นะครับนะแต่ว่าต้องใช้เพชรเติมเท่านั้นเนาะอ่าแล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดของคุณคาโอรุนะฮะโอ้โหมันบังเอิญซะเหลือเกินจริงๆเนาะไอ Events วันนี้เนี่ย ก็ใครสนใจอยากได้อ่าการ์ดวันเกิดของคาโอรุนะฮะก็สามารถที่จะ สุ่มได้นะจนถึงวันที่หกมีนาคมเนาะอ่าก็ใครสนใจก็สุ่มได้นะครับ แล้วก็ตู้นี้เนี่ยแหละนะครับที่เราจะมาพูดถึงกันเนาะนะครับนะก็อ่าเรามาดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้างนะโอเค เริ่มต้นคนแรกนะครับเป็นทางด้านของมาสคิงนะครับนะย้ำว่านี่คือมาสคิงนะครับนะแต่ว่าแต่งตัวแบบนี้ดูแปลกตาซะเหลือเกินนะครับนะเป็นการ์ดสี่ดาวเป็นการ์ดลูกไฟนะครับก็ skill ก็คือ boost คะแนน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเป็นเวลา เจ็ดจุดห้า วินาทีนะแล้วก็เพิ่มเลือดให้อีก สี่ร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับนี่ส่วนรูปภาพนี้นะครับนี่โอ้โหเรียกว่า สุภาพบุรุษจุฑาเทพนะฮะไม่น่าใช่ <laughs> เขาเรียกว่าสุภาพสุภาพสตรีจุฑาเทพเนาะเนี่ยโอ้โหรวมพลคนรักสาวหล่อนะฮะเต็มเต็มเลยเนาะอืมก็ถือว่านี่แหละครับปกอ่าปกประจำ Events ในครั้งนี้เนาะเออก็สวยดีเนาะ อ่ะคนสองครับยาชิโอยุยจาก Morfonica นะฮะเป็นการ์ดสี่ดาวครับนี่เตรียมแชมเปญพร้อมเลยนะฮะนะส่วน skill ของเธอก็คือ อ่า boost คะแนนนะครับ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าเลือดของเราเนี่ย อ่ามีมากกว่าเก้าร้อยหน่วยขึ้นไปเนาะอันนี้ตามที่ผมเข้าใจนะครับนะเพราะว่าถ้าเลือดของเราต่ำกว่าเก้าร้อยหน่วยก็จะเป็นการ boost คะแนนแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเนาะเป็นเวลาเจ็ดวินาทีนะครับส่วนรูปภาพนี้โอ้โหเรียกว่า กินลมชมเรือนะครับนะเรือหรูซะด้วยนะครับนะน่าจะเป็นเรือของ อ่าโคโคโรแน่นอนน่ะเชื่อเถอะต้องเป็นเรือของโคโคโรแน่นอนน่ะแบบ มาเปิด เรือหรูเปิดร้านอาหารเปิดคาเฟ่หรูกลาง แม่น้ำเจ้าพระยาอะไรประมาณนี้เนี่ยแหละนะครับแล้วก็มีดอกไม้ไฟด้วยเนาะนี่ นี่ครับก็ยาชิโอยุยนะครับอยู่กับทางด้านของมาสคิงนะฮะนะแต่มาสคิงนี่ยังไงต้องอาซาฮิล็อกกะนะครับนะถึงจะอร่อยเนาะส่วนอีกสองคนนะฮะนะก็เนี่ยครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นทางด้านของ อ่าคาโอรุนะครับนะก็อยู่กับทางด้านของโทโมเอะเนาะนี่ อีกคนหนึ่งหายไปก็คือทางด้านของเลนะฮะเลหายไปไหนไม่รู้เนี่ยผมมองไม่เห็นเลยเนี่ยเออเลหายไปไหนก็ไม่รู้นะฮะไม่เป็นไรครับผมเนาะอ่ะแล้วก็คนสุดท้ายครับคนที่สามนะฮะการ์ดสามดาวครับเป็นทางด้านของคุณเลนะครับนะจากเลเซอร์ซีเลตครับ skill ก็คือ boost คะแนน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ติดสถานะไม่ไม่ลดนะฮะหลอดเลือดแช่แข็งนะครับถ้าเรากดพลาดนะฮะกด bad หรือว่า miss เนี่ยเลือดก็จะไม่ลดนะฮะเป็นเวลาเจ็ดวินาทีเนาะนี่อันนี้อะไรเนี่ยบาร์เทนเดอร์เหรอเนี่ย <laughs> หล่อซะเหลือเกินจริงๆนะครับนะสำหรับทางด้านของคุณเลนะฮะนะส่วนรูปภาพนี้โอ้โหชัดเจนครับคารุกินกับอะไรก็อร่อยนะฮะหรือว่าเลเนี่ยกินกับอะไรก็อร่อยนะฮะอยู่ดีๆคารุก็ไปกอดเลเฉยเลยอ่ะไม่กลัวมัสคิงหึงหรือไงวะเนี่ยเนาะเออเกมนี้ถือว่าคู่จิ้นเยอะมากๆนะฮะนะเยอะยิ่งกว่าใยแมงมุมสีอีกอ่ะเอาถ้าผมงงเลยทีเดียวเนี่ย <laughs> แม่ก็เอาเข้าไปครับคารุเต็มที่เลย Events ของเธอนี่นะเนาะนะก็ประมาณนี้กันแล้วกันครับนะสำหรับ skill นะของตู้กาชาปองในครั้งนี้ครับอ่ะมาดูชุดกันดีกว่าครับนี่สุภาพสตรีเออใช่ถูกแล้วนี่หว่า <laughs> ไม่ใช่สุภาพบุรุษนะฮะก็มัสคิงครับนี่ก็จะแต่งตัวแบบ
親父がギャラクシーのオーダーでさ、
มีความเป็นสาวหล่อนะครับนะนี่
たまに叩きに来てるんだ。
ส่วนคนสองครับก็เป็นทางด้านของคุณยาชิโอยุยนะครับนะนี่เธอก็มาเหมือนกันนะฮะนะ
公園で賑わっていると思ったら花見の季節な暖かいから
ผมดูแล้วก็ยังมีความเป็นสาวหล่อนิดหน่อยนะครับนะเพราะว่าผมดูยังไงก็
春は体調を崩しやすい。
ยุยก็ยังเป็นยุยแหละนะครับนะ <laughs> อ่ะแล้วก็ทางด้านของคุณเลนะฮะจากเลเซอร์ซีเลตครับนี่ เลก็จะประมาณนี้นะฮะ
なんだかかっこいいよね。
เลนี่ก็สาวหล่อเช่นเดียวกันเนาะอืม อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะใครสนใจนะครับไม่คิดอะไรมากก็สามารถสุ่มกันได้นะครับแต่ว่าถ้าใครแบบอยากจะเก็บเพชรไประบายเพชรใน
ストリートライフには季節だよね。
Events หน้าเนี่ยก็ก็โอเคนะครับนะผมแนะนำว่าผมแนะนำนะว่าให้ข้ามตู้นี้ไปเลยนะครับแล้วก็ไปสุ่มกันอีกทีก็ Events หน้าเลยนะ Events ฉลองห้าปีบังโดริเนาะ
ストリートライフ。
อ่ะโอเคประมาณนี้ครับ อ่ะไปมีเพลงใหม่หนึ่งเพลงลืม <laughs> ลืมครับอ่ะไปที่ทางด้านของร้านค้าเลยเนาะมีเพลงใหม่มาหนึ่งเพลงครับเป็นเพลง ประกอบอนิเมะเรื่องแบ็คแจ็คหมอปีศาจนะนี่ นี่ครับภาษาญี่ปุ่นล้วนเลยอ่านไม่ออกเว้ยเฮ้ยก็เพลงนี้นะฮะ cover โดยวง Morfonica นะครับนะระดับความยากเพลงนี้ครับ Easy แปด Normal สิบสาม Hard สิบแปด แล้วก็ Expert ยี่สิบสี่ เนาะก็ถือว่าสบายๆเลยเพลงนี้นะครับถือว่าเป็นมิตรกับทุกคนนะฮะนี่ถ้าใครได้เคยดูอนิเมะเรื่องแบ็คแจ็คหมอปีศาจเนี่ยก็จะก็น่าจะรู้ดีอย่างแน่นอนนะครับผมก็เคยดูนะฮะสมัยตอนที่ฉายช่องแก๊งการ์ตูนเนี่ยแหละนะครับนะก็ คือต้องมีอายุหน่อยอ่ะประมาณสัก สิบสี่ สิบห้า ปีขึ้นไปอ่ะเนาะถึงจะพอรู้จักนะครับนะโอเคก็ซื้อเลยแล้วกันครับ อ่าเรียบร้อยไป มารายละเอียดของ Events ครับ Events ครั้งนี้จะเป็น Events แบบ multi battle live นะครับก็คือแบบลุยเดี่ยวนี่แหละนะฮะแต่ว่าต้องสู้กับคนอื่นเนาะก็จะมีอยู่สองห้องนะครับอันนี้จะเป็นห้องประจำ Events นะครับเพลง Events เนาะแล้วก็ห้องนี้สามารถที่จะเลือกเพลงได้นะครับอยากเล่นเพลงไหนก็ตามสบายนะอืม อ่ะไป Events ครั้งนี้นะครับผมจะจบวันที่สิบมีนาคมนะฮะก็มีระยะเวลาทั้งหมดสิบเอ็ดวันนะฮะก็ถือว่านานครับนะก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะฮะเพราะว่า Events ครั้งหน้าไอ้นี้แหละครับนะ หนักแน่นอน <laughs> Events ใหญ่มากๆด้วยนะครับนะโอเคก็มาดูทางด้านของของรางวัลกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะ ถ้าเราเก็บแต้มครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะฮะเราก็จะได้เป็นการ์ดคาวรุนะครับเป็นสองดาวเป็นการ์ดเขียวนะฮะนะอืมเอาไปเล่นกันเล่นๆหนึ่ง อี เอ นะฮะนะแล้วก็ถ้าใครสามารถเก็บแต้มครบ สองหมื่นห้าพัน นะฮะเราก็จะได้เป็นอ่าสติกเกอร์นะครับนะเป็นยาชิโอยุยนะฮะประจำ Events ในครั้งนี้เอาไปเล่นกันหนึ่ง อี เอ นะครับแล้วก็ของรางวัลประจำ Events ในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของคุณ อ่าโทโมเอะนะฮะนะจาก Afterglow นะฮะนะถ้าเราเก็บแต้มครบ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับนะนี่โทโมเอะเป็นการ์ดยิ้มนะอ่าประมาณนี้ส่วนเรื่องของ skill ไปดูกันครับ โทโมเอะนะฮะเป็นการ์ด happy นะครับสามดาวเนาะ skill ก็คือ อ่า boost คะแนน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ อ่าถ้าเรากดได้โน้ต good นะฮะหรือว่า green เนี่ยมันก็จะกลายเป็น perfect โดยทันทีนะฮะเป็นเวลาแปดวินาทีนะนี่โทโมเอะก็ไม่เบานะฮะนะก็เป็นสาวหล่ออีกท่านหนึ่งนะครับนะนี่ส่วนรูปภาพนี้โอ้โหเรียกว่า ก็เข้าท่าเหมือนกันนะฮะนะนี่โทโมเอะกับทางด้านของคุณเลเอ้ยไม่ใช่คุณเลดิมัสคิงนะครับนะที่ตอนนี้มัสคิงเหมือนจะเหนื่อยนะฮะนะอ้าปากกว้างเลยทีเดียวนะฮะนะประมาณนี้เนาะ อยู่บนริมเรือนี่แหละครับนะท่ามกลางทะเลเนาะไม่ใช่ทะเลสิต้องเรียกว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ <laughs> โอเคแล้วก็คนสุดท้ายนะฮะก็คือตัวเอกประจำ Events ในครั้งนี้นะฮะ คาโอรุนะฮะจาก Hello Happy World ครับสองดาวนะก็เป็นการ์ดเขียวเนาะก็ skill ก็คือ boost คะแนน สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาแปดวินาทีแล้วก็เพิ่มเลือดให้อีกสามร้อยหน่วยนะครับอ่าประมาณนี้เนาะโอเคจบเรียบร้อยส่วนตู้นี้ตู้ไมนะซังนะฮะนะก็เอา point มาแลกกันได้นะครับนะรับของรางวัลไปครับจนถึงวันที่สิบเจ็ดมีนาคมเนาะอืมก็ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนอะไรหรอกเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องของการจัดทีมก็แน่นอนครับว่า Events นี้เป็น Events ผสมนะฮะสี่ดาวคนเดียวเลยครับก็คือคารุเนี่ยแหละนะฮะก็ถือว่าเหมาะสมมากนะฮะสำหรับ Events ในครั้งนี้นะฮะนอกนั้นสามดาวหมดนะครับนะก็คือทางด้านของโทโมเอะมียาชิโอยุยเลซังแล้วก็มัสคิงครับแค่นี้แหละเนาะ อ่ะ ไปหมดครับสำหรับ Events ในครั้งนี้นะฮะนะก็ subscribe ไลค์แชร์กันได้นะครับนะก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน Events ฉลองครบรอบห้าปีบังโดรินะครับกับผมจิ๊บ SakuraNene ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Now let me open the sky 溶け合ったバイルス触れてあらわになるほど You are in the loneliness 壊れたリアリティ虹に黒を差し飛び立つ。今すぐ抜け出して正気な音色反転したコントラストで。